สวัสดีครับ วันนี้จะมีเรื่องมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เรา ใช้งาน Google Drive นะครับ ไปสักพักหนึ่งก็จะพบว่า Google Drive พื้นที่สำหรับ เวอร์ชันฟรีนี้นะครับ จะให้พื้นที่แค่ 15 GB นะครับ ซึ่งหลายคนเก็บ รูปภาพหรือรวมถึงเก็บงานต่างๆ ไม่เพียงพอนะครับ เรามีเว็บไซต์มาแนะนำนะครับ เรียกว่า TeraBox นะครับ TeraBox นี่จะให้พื้นที่เก็บงานถึง 1 เทราไบต์นะครับ มากกว่า Google Drive ถึงเกือบ 70 เท่านะครับ สามารถเก็บโดยไม่สูญหายได้ด้วยนะ อัปโหลดไฟล์ได้สูงสุดนะครับ ต่อไฟล์เนี่ย 20 GB นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเก็บ งานของเราไว้ได้โดยที่ไม่ต้อง บางคนก็จะไปสมัคร Google Drive ไว้หลายๆอันนะครับ รวมถึง TeraBox นี่ยังจะ support การ ใช้งานบนมือถือนะครับ ที่เป็น Android เป็น iOS นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เก็บได้ฟรีแล้วก็เป็นส่วนตัวปลอดภัยสำรองได้เหมือน Google Drive ทุกอย่างนะครับ วิธีการก็ง่ายมากก็เหมือนการสมัครสมาชิกทั่วไปถ้ามี อีเมลอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย หรือจะสมัครด้วยเบอร์โทรก็ได้ หรือด้วย Line ด้วย Facebook ครับ หรือ Apple ID ด้วยก็ได้ครับ อันนี้จะลอง วิธีการ สมัครด้วย Google ครับ เลือกมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ แค่นี้ง่ายมาก เราจะลองอัปโหลด นะครับ อัปโหลดมาหนึ่งอย่างซิ นะครับ เรียบร้อยครับ เราสามารถที่จะแชร์ ไฟล์หรือดาวน์โหลดไฟล์หรืออะไรได้เหมือน Google Drive ทุกอย่างครับ อันนี้ การแชร์นะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ด้วย ให้มันหมดอายุได้ด้วยนะครับ แค่ 7 วัน หรือใส่รหัสผ่านก็ได้ นะครับ แต่แชร์ครั้งนี้จะแชร์ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นลิงก์ อันนี้เป็นรหัสนะครับ นี่เป็นลิงก์ เสร็จแล้วครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะมี cloud ไว้สำหรับเก็บงานของเรานะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสมัคร Google Drive บ่อยๆ หรือไปเสียค่าบริการกับ Google Drive นะครับ